สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเนาะ พรุ่งนี้วันศุกร์ ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเนาะ อันนี้คือสูตรนะทุกคน อันนี้คือแม่สูตรนะ สูตรนี้ก็ ทั้งหมดจะมีหกหางเนาะสูตรนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งได้หกกับเจ็ด สูตรที่สองได้ศูนย์สองสี่ก็มาศูนย์หกล่าง มาศูนย์หกล่าง งวด งวดที่ออกสี่เจ็ดสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สองได้สองสี่หกก็มาสี่เจ็ดบน อันนี้มาบนนะ งวดนี้ งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหก สูตรที่สองได้สี่หกแปด ก็มาหกหกนะทุกคน นี่มาหกหก งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี้ สูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้า มาหกห้าสูตรที่สองได้สองสี่หก อันนี้มาบนนะ อันนี้คือสถิสถิติย้อนหลังนะทุกคน อันนี้คือสถิติย้อนหลัง ให้ดู อันนี้คือสถิติย้อนหลังไปหน้าไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ จะแสงอรุณจะมา ทำสูตรให้ดูวะ ว่าตัวเลขมันมายังไงไหนว่าเออ เลขเนาะจับใส่แบบนี้มันก็ใครๆก็ทำได้เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรให้ดูว่าตัวเลขมันมาได้ยังไง มีสูตรอยู่จ้า สูตรนี้ก็ นี่นะใช้รางวัลที่ออกนะมาคำนวณนะ สูตรที่หนึ่ง ใช้หน่วยใช้พันบวกหน่วยบวกสามคงที่ ใช้พันเดี๋ยวหาปากกาก่อน ใช้พันบวกหน่วยบวกสามคงที่เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกสาม ได้เก้าใช่ไหม เจ็ดบวกเก้าได้หกหกบวกสาม ได้เก้าตัวเลข เก้าบวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ใช่ปะเนี่ยหรือว่าแสงอรุณพูดเอ็นคำนวณผิดนะทุกคน โอ้ยว่าแล้วบวกผิดทุกคนลืมหลักนี่นี่ หลักแสนด้วยแบบนี้สิ เจ็ด แสนบวกพันบวกหน่วยบวกสามคงที่อันนี้ถึงจะถูกนะทุกคนนะบวกผิดนี่แหละแสงอรุณบวกผิดบวกถูกเขียนผิดเขียนถูกเลยจังแม่น เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกเก้าได้ สาม สามบวกสามได้หก เออมันถึงจะถูก อ่ะลบอันเนี้ย หกบวกไปหนึ่งจะเป็นเจ็ดแบบนี้ สูตรที่สอง ใช้ร้อยคูณสอง ใช้พันคูณสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองสามหก นี่ก็บวกกันสี่บวกหกเท่ากับศูนย์ บวกไปสองแต้มจะเป็นสองบวกไปสองจะเป็นสี่ เลขที่ออกศูนย์ หก หกเจ็ดเข้าตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะอันนี้เข้าล่างนะคะทุกคน อันนี้เข้าล่าง อ่ะสูตรต่อมาสูตรที่หนึ่ง พัน บวก หมื่น เอ้ยแสนบวกหมื่นบวกร้อยบวกสามคงที่ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสาม ได้เจ็ด สี่บวกสามได้ เจ็ดบวกไปหนึ่งก็จะเป็นแปด สูตรที่สอง ไซส์ หลักพันบวก หลักร้อย สองหก สิบสองศูนย์เป็นศูนย์สอง เท่ากับสอง บวกไปสอง จะเป็นสี่บวกไปสองจะเป็นหก เลขที่ออก หนึ่งหก สี่เจ็ด นะทุกคนนะ นี่เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้อันนี้มันคือสถิติย้อนหลังนะทุกคนนะ วันนี้ออกล่างวันนี้ออกบนอ่ะงวดต่อมาจะออกอะไร งวดต่อมาก็ใช้แสน บวก พันบวกหน่วยบวกสามคงที่สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สองสองบวกสามได้ห้า ได้ห้าบวกไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นหก สูตรที่สองก็ใช้พันสองครั้งร้อยสองครั้งหกสองสิบสองสองหนึ่งสองก็บวกรวมกันก็จะเป็น สี่บวกไปสองก็จะเป็นหกบวกไปสองก็จะเป็นแปด เลขที่ออก สามแปดหกหก งวดนี้ เข้าเบิ้ล เลขมาเบิ้ลนะคะงวดนี้ นี่มาหน่วนเอ้ยมา มาบน งวดนี้มาดู งวดนี้ก็สูตรที่หนึ่ง ใช้แสน บวกพันบวกหน่วยบวกสามคงที่สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกไปหนึ่งก็จะเป็นห้า สูตรที่สอง พันคูณสอง สองสามหก ร้อย คูณสอง สองแปดสิบหก หกบวกหกได้สอง สองบวกไปสองก็จะเป็นสี่บวกไปสองก็จะเป็นหก อันนี้คือสูตรใหม่นะทุกคนนะ เลขที่ออก เก้าแปดหกห้า เก้าแปดหก ห้า ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้า สูตรนี้ก็เข้า เก้าแปดหกห้า อันนี้มาบน อันนี้คือสถิติย้อนหลังไปหน้าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนแสงอรุณก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือคำนวณให้ตามสูตรนะทุกคน อันนี้สูตรคำนวณได้แบบนี้ อันนี้เพิ่งเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้สี่งวดเองนะ แต่งวดที่จะถึงนี่มันจะไปต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาเอานะคะ มักกะจัดคัดกะผ่านด้วยค่ะ สูตรที่หนึ่ง แสนบวกพันบวกร้อยบวกสามคงที่ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด บวกไปหนึ่งก็จะเป็นเก้า สูตรที่สอง พัน ร้อย พันคูณสอง ร้อยคูณสอง สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด หกบวกแปดเท่ากับ สี่ บวกไปสอง ก็จะเป็นหก บวกไปสองก็จะเป็นแปด งวดนี้จะมาไหม ก็มาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวมาจับคู่ จับคู่นี้จะจับแบบไหนดูก่อน นี้เจ็ดสี่ออกสี่เจ็ด นี้หกหกมาเบิ้ล อันนี้หกห้า อันนี้ศูนย์หก อ่า จับข้างล่างขึ้นข้างบนนะทุกคนนะ จับล่างขึ้นบน จับล่างขึ้นบนก็จะมี สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า แล้วก็ หกแปด หกเก้า แล้วก็ แปดแปด แปดเก้า มีแค่หกหางเองนะ มีแค่หกหางเองนะคะทุกคน สี่แปดสี่เก้าหกแปดหกเก้าแปดแปดแปดเก้าไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะให้ไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ แต่ส่วนตัวแสงรุ่นมากหกเด้อค่ะทุกคน งวดนี้เน้นไปที่หกเก้า ถ้าหกมานะ หกแปด สองหางนี้ แต่ถ้าเก้าถ้าเก้ามาก็จะเป็น แถวนี้นะถ้าเก้ามา สี่เก้า แปดเก้าแต่ความมักความชอบส่วนตัวนะทุกคนแสงรุ่นมักสองหางนี่หกแปดหกเก้าแค่นี้จ้ะ ให้ไปพิจารณาเอาเด้อค่ะถือพิษก็จะว่ากันเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคนสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะ สูตรใหม่นะคะ วันที่ยี่สิบ เดือนเก้า หกเจ็ดอ่ะ จะออกโปออกก้อยก็มาลุ้นกันวันที่ยี่สิบเนาะ สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันมันจะมาไหม เลขหกหางนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างมากกระจัดคัดกระพ่านเด้อค่ะเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้ามักถ้าชอบก็ตามนี้อันนี้คือสูตรใหม่นะคะทุกคนอันนี้สูตรใหม่นะงวดที่ผ่านมานะไม่เข้านะหลุดก็เลย ไม่เอาเลยเอาสูตรใหม่มาลงเนาะ สูตรใหม่มาลง เดี๋ยวจะมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะลงให้ทีหลังอีกสูตรอ่ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมขอให้เฮงๆปังๆจ้าสวัสดีค่ะ